ขอพระคุณท่านพบกับศิลปินรับเชิญในค่ำคืนนี้ พบกับน้องฟอร์ม ชลพิพรรธน์ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว
โอ จะเป่าคาถามหารวย โดนหัวใจ คนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปล ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าได้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
พบกับ ดาวตลกน้องเบนเถิดเทิง
แล้วเอาออกคู่กันซะด้วย
ศิลปินจากหนังสั้น
ไม่ต้องพูด
เป็นขี้ขโมยครับในหนังสั้นนะฮะ
ในหนังอย่างเดียวใช่ไหม
จ้ะ
ฟังเสียงหวานๆจากน้องฟอร์ม ชลพิพรรธน์
ร้องหวานหวานลูก
ชีวิตคืนคม ตัวผมไอ้คราม
กรีดตกใจเลย
มาขอ เอ่ยคำ ข้องขัด เหมือนคนใคร ไร้สภาพ รับได้ไหม
รับได้เลยน้องรับเลย
เพราะว่าไม่อยากปฏิเสธเขา
เรื่องตังค์นี่ต้องรีบเลยช่วง
ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้กับน้องฟอร์มนะครับ
เรื่องตังค์รับ
เพราะความอาภัพ แพ้พ่าย ทุกกระหน่ำกำสนอง น้ำตาผมนอง ตกใน
ขอเสียงปรบมือหน่อยให้กับน้องฟอร์มหน่อยจ้า
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ของบ้านน้องฟอร์มก็ดีบ้านน้องซันก็ดีน้องหมิวน้องปุยก็ดีนะครับขอบพระคุณมากๆนะฮะ
ครับบ้านพี่หมิวด้วยบ้านพี่ปุยด้วยนะครับบ้านน้องฟอร์มแล้วก็บ้านน้องซันด้วยนะครับ
เอารับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ ให้มาลัยน้ำใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ให้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคนที่ไม่ให้
เป็นไง
ก็ร่ำรวยเงินทองไป
อ๋อ นึกนึกว่ามีมุกอะไร
แค่มาดูเราเราก็ดีใจแล้ว
รับรางวัลซ้ายมือด้วย
โอ้ขอบ
ทางซ้ายครับน้องฟอร์มครับ
ขอบคุณครับ แต่นานๆทีได้แต่งตัวลิเกด้วยไม่รู้ว่าจะรับยังไงดีนะครับยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะฮะ แหมถ้ารู้ว่าใส่ชุดลิเกแล้วได้เยอะขนาดนี้ผมไม่ร้องแน่เลยเพลงวันนี้
หนูต้องมาเล่นทุกงานแล้วแหละเชื่อพี่
อืมอ่ะโอเค
โอเคน่าจะหมดแล้วมี
หมดแล้วเหรอครับ
มีใครจะต่อพุ่มพระป่าต่อไหมฮะเอานู่นนู่นด้านหลังด้านหลัง
หมดหรือยังครับ
มาเลยฮะทีเดียวเลยนะฮะ
ถ้าเกิดมีจิตใจที่เมตตาอยากจะสนับสนุนนักร้องคนนี้
ธรรมะ ครับ
เดินเข้ามาเดินอะไรนะครับ
เอาไลอันมาด้วย
ไรอันมาด้วย เดี๋ยวงานหน้าคุณแม่ งานหน้าน้องไรอันมาแน่นอนแต่ผมว่าผมไม่ทราบว่าผมจะได้มาอีกไหม แต่ว่าถามคณะเจ้าภาพพอจะดูได้ไหมครับ
มาสิ
ได้ไหมฮะอ๋อได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อ่าอ่านึกว่าน้องซัน แหมเสื้อก็เสื้อผม <laughs> คุณ เสื้อก็ใส่เสื้อผม
บอก บอกนึกว่าน้องซันไปแล้ว
หยิบเสื้อผิดอืม เอ๊เจ้าหน้าทงเจ้าหน้าที่เอามาอะไรนะฮะ หาเสื้อน้องซันทั้งคืนหาไม่เจอ ก็ไปนอนบ้านผมจะไปเจอเสื้อน้องซันได้ยังไง อืม ขอบคุณนะครับ
พี่ให้เวลาหนูครึ่งชั่วโมงลูกเอาเลยลูกเต็มที่
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ให้พี่นึกอะไรก่อน
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่ให้กับน้องฟอร์มนะครับ สามารถติดตามน้องฟอร์มได้นะฮะทางช่อง Workpoint
ครับ
ตอนนี้มีผลงานคือ อาจารย์คง
ครับ
อ่า ฟอร์มพี่ว่าถอดชุดลิเกลงไปคุยกับแม่เขาไหม
ขอบคุณครับ อ่าอะไรนะพี่ คือต้องบอกว่าผมร้องเพลงมาเนี่ยทั้งหมดสิบสองปีเห็นจะได้
สิบสองปี
สิบสองปีแล้วอาชีพที่ผมใฝ่ฝันมากที่สุดคือการเป็นลิเก
อ่าฮะ เป็นลิโอ้โห
แต่ว่าด้วยความที่ว่าพื้นฐานบ้านผมเนี่ยคือเราไม่ได้ซึมซับมาตั้งแต่ตอนเด็ก
อ่าฮะ
ซึ่งการรำการอะไรก็อาจจะดูเก้ๆกังๆบ้าง
อ่าฮะ
แต่ถ้าการเดินไปรับอะไรเนี่ยผม
เป็นไง
ผมเดินแบบไม่เก้ไม่กังเลยขอบคุณมากคุณแม่
ไอเรื่องรับตังค์เนี่ยถนัดนะมึงนะ
ไม่รู้ไม่เคยฝึกไม่เคยโดนพ่อแม่สั่งสอนรับคล่องเชียวขอบคุณมากครับ อันนะฮะ แป๊บ โอเคแม่แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะน้องฟอร์มตังหายนะครับน้องฟอร์ม
อ่า
น้องฟอร์มตังหายแล้วนะครับ
คือ อ่ะตีได้สองประเด็น
อ่า
หนึ่งหวังดี
ครับ
สอง มึงตั้งใจ
หยอกเล่นเดี๋ยวพี่คืนให้
อ๋อเดี๋ยวคืนให้
หยอกเล่นพี่เก็บให้
ก็เก็บให้น้องโอ้ขอบคุณมาก
จ้า พี่รักน้อง
อืมอ่ะเรามาเข้าเรื่องสักนิดนึงดีกว่า
ฉากนี้พบกับ น้องเบญจรัตน์ราชินีลิเกกับท่านฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์
พอแล้วค่ะ คุณพี่ขาแค่นี้พอค่ะ นี่ก็เหงื่อไหลข้างขาไปหมดแล้ว
พบกับน้องเบญจรัตน์กับท่านผู้ชม
ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูต้องขอเออบอกกับแฟนคลับน้องฟอร์มก่อนว่า ที่หนูจะเล่นต่อไปนี้ มันคือการแสดงล้วนๆนะคะอย่าถือสาหนูนะ
แต่ บอกแฟนคลับน้องด้วยนะ
เออ
อีเนี่ยแสดงตลอดเวลา อีนี่เขาชอบหนูอยู่
เขาเขาเต็มที่ในทุกๆหน้าที่ที่เขาได้รับ
เออน้องพูดดีจังเลย
นอกเรื่องมันบ่นถึงหนูประจำเลยกินข้าวมันยังบ่นถึงหนูเลย
อ๋อ
เวลา
เก่งจังเลยวันนี้
เว เวลาขี้ก็
ปกติเป็นแต่นางเอก
อืม
ครับพี่คามจ๋า พี่คาม
เดี๋ยวกูออกไปดูให้เสียงคนตอแหลอย่างนี้มีอยู่คนเดียว
โอ้โหเสียงคนแจ๋นๆดีกว่าพี่เออ
เออ เดี๋ยวพี่ออกไปดูให้
พี่คามจ๋า
น่าจะมีอยู่คนเดียว
แค่ดูอย่างเดียวนะอย่าไปทำอะไรเขานะ
ชวนชมมา
พี่ดูอย่างเดียวพี่ไม่ใช่น้อง
ครั้งที่แล้วติดโควิดก็เพราะอย่างนี้นะเราอะ
ไม่ต้องพูด
เออ
ขยันพูดซะด้วย
เลิกเที่ยวได้แล้ว
พี่คามรอนานแล้ว
อ้าวไปไหนแล้วเฮ้ย
อุ้ย
ตายยิง มึงไวจริงๆ
สมควรแล้วที่ต้องกระเด็นไปเป็นเออได้แค่นี้แหละแม่
กูนึกว่าจะร้องได้ต่อ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบกรี๊ดหนูได้แค่นี้ แค่ฝึกมาเมื่อกี้
เอายังไงเอาให้ดีนะ
พี่คะ
คู่ที่แล้วเล่นกันกระหึ่มมาก
เออแล้วน้องซันน่ะมันดูถูกคู่เราไว้ว่าเราอะเก่งแล้วเก่ง
เออ
อืม
จริงไหมเก่ง
โอ้
เก่ง เอาจัดเต็มเลย
พี่คะพอดีว่าฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ระวังนะพี่เดินดีๆนะ
ครับ อ๋อ
เดินอุ้ยเดินดีๆนะ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่เดินได้
พี่ฉันเป็นห่วงเฉยๆ
ฮะ ครับ
เออพี่
จ๋า
ที่ฉันเล่นกับพี่มันคือการแสดงนะอย่าถือสาฉันนะฉันบอกแล้วนะ
จริงๆคือจริงๆจะไม่ถือสาหรอกจ้ะแต่พอย้ำบ่อยๆเริ่มคิดในใจแล้วจ้ะ
อ่า
อย่าคิดอย่างนั้น <laughs> พอดีว่าที่ฉันมาหาพี่เนี่ย
อืม
ฉันน่ะอยากจะบอกกับพี่ว่า
โอ้ ว่าไงจ๊ะ
ตั้งแต่ฉันเกิดมาใช่ไหมพี่ฉันน่ะไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนหล่อเท่ากับพี่น่ารักเท่ากับพี่มาก่อนเลยฉันรู้สึกว่าเจอพี่ปุ๊บแล้วถูกใจปั๊บอยากได้พี่มาเป็นพ่อของลูกเอง <laughs> แค่พูด
โอ้ยสั่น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 
โอ้
มันอยากแค่พูดก็อยากแล้วอยากจะได้
อย่าสั่นดิเล่นเล่นเต็มที่ไม่ต้องเขินน้องฟอร์มบอกเล่นเต็มที่อย่า
เออ
พี่ใครจะไม่ต้องอยากได้เขาเป็นผัว
เขิน
ในเรื่องในเรื่อง
กล้าพูด ในเรื่องใช่ไหม
เรื่องจริงเฮ้ยไม่ใช่ในเรื่องนั่นแหละ
ฮะ
จัดการเลย
อย่าแซวพี่
คือ
พี่ ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆนะฉันอยาก
เออ
จะมี
โอ้มีอะไร
ผัวเป็นตัวตน มันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เข้าใจใช่ไหม
เอาไง
ไปบอกเขาทีว่า
บอกว่าอะไร
ฉันไม่ชอบอ่ะ
เออเออเดี๋ยวพี่บอกให้พี่บอกให้
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะฮะ
แล้วก็บอกเขาด้วยว่า ไม่ต้องตามตือแล้วฉันไม่ชอบ
อ่ะได้เดี๋ยวพี่บอกให้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บอกเขาเลยนะว่าชีวิตฉันเนี่ยสวดมนต์ทุกคืนก่อนนอนและเรื่องผู้หญิงเนี่ยฉันไม่ยุ่งอยู่แล้ว
ไม่ยุ่งเลยนะเออโอเคโอเค
อีกเรื่อง
เฮ้ย มึงพูดเองเลยงามไส้
บอกมาหน่อยเราปฏิเสธคนไม่เป็นน่ะ
น้องกูไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงธรรมะอย่างเดียวแล้วก็มือล้วนๆ
ฮะหมายถึงอะไรเหรอมือล้วนๆ
มือ พนมมือไหว้พระ
พนมมือจ้ะ
แต่ถ้าฉันเนี่ยเป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วฉันก็ต้องได้ เห็นหน้าน้องฟองก็ต้องเพลงนี้ต้องมาแล้วแหละ
อะไรวะ
ลอลอมาดแมนแบบนี้ จุ๊บ โอ้โหหาไม่เจอเลยตังมันปิดหรือว่าอะไรวะเนี่ย
ดูดี
ฮะ
ว่าไงนะเดี๋ยวว่าไงนะ
ๆดูดีๆ
ก็หาอะไรไม่เจอเลยไม่รู้ว่าตังมันปิดหรือว่ามันหดอยู่
ปะโถหน้าเวทีจะไปเจออะไรมันนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เอาหน้าเวทีพอหลังลงไม่ต้อง
อ๋อ
ขัดทำไม
คือในเรื่องในเรื่องคือต้องขัดขืนอย่าง
กำลังจะเห็นเลย
ต้องขัดขืน
เดียว
ลอลอมาดแมนแบบนี้ขอบอกอย่างแน่พี่
นอกเรื่องเดี๋ยวพี่พาไป
ตั้งแต่เห็นเธอก็พองแต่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 พอเบอร์โทรแน่พอได้ทางอายมาเว้ยแต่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 อยากมีคนดูแลคน
ได้ ปฏิเสธดิ
ฮะ
แค่แค่แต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 ่
ไม่เอาจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันไม่ชอบ
ไม่เอาผลักออกไม่ใช่ประคองเข้า
อ๋อ
ผลักออกผลักออก
อย่าเลยจ้ะ อย่าเลยจ้ะ
นั้นมีใจเหลียวมาแนว
โอ้ย โอ้ยฉันขอร้องฉันขอร้อง โอ้ยฉันขอเถอะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ทุกทีเลย
เดี๋ยว
ร้องเพลงเดี๋ยวกูขอระบายหน่อย
ไม่ฟังเรื่องเหรอเล่า
มึงกูขอระบายหน่อยเถอะกูร้องเพลงนี้ทีไรพระเอกอะดูแต๊กเพลินทุกทีเลยไม่ยอมตบ
ระบายอะไร ก็มึงไม่ฟังเรื่องแล้วพระเอกต้องตบมึง
ก็ไม่ตบอยู่นั่นน่ะมัวแต่ดูแต๊กน่ะ หมายถึงว่าดูดูเราเต้น
เราก็ฮะ
จังหวะ
เพลงแต๊กอะ
เอออย่าจ้องทะเลเป็ดมากแต่ไม่เอาตัดออกแต่
คือยังไงผมก็ต้องตบเขาเลยใช่ไหม
ต้องตบต้องตบ
ตบเลย
คือในชีวิตจริงผมก็ไม่ค่อยทำร้ายผู้หญิงด้วย
ไม่เป็นไรพี่บอกว่าไงทุกอย่างมันคือการแสดงเล่นไปเลยฟอร์มนะน้องฟอร์มเล่นไปเลย
ทุกอย่างคือการแสดง
นี่มึงไม่ต้องลูบมากอีหายเดี๋ยวโดนแฟนคลับเขาตบมึงอะ
เอางี้งั้นเดี๋ยวพี่ร้องมาใหม่แล้วก็พอใกล้ๆก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตบที่บริเวณประมาณนี้เนาะประมาณนี้
เออ
แล้วก็ตบ
ได้ได้เลย
ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้เอาได้ได้
ได้ไหม
ได้ได้
ได้แน่นะ
ได้ได้
พูดแล้วนะเป็นพยานด้วยนะ
เออหน้าโรงไม่มีถือไม่มีพี่ไม่มีน้องเล่นไปเลย
โอ้โห
นานๆทีกูจะเจอแบบนี้
มา
โอ้โห
นี่เขาไปของขาดจากที่ไหนมาเนี่ย
เล่นเหมือนตัวตนเขาจริงๆนะเอา
ฝากพ่อน้องซันนะดูแลด้วยนะศิลปินคนนี้
ไม่เคยเจออย่างนี้
อ่ะ
สงสัยต้องใช้คาถาแล้วแม่ ฉันจะเสกลายมนต์ในจะกดมนต์ไปรักกูลงกูจะทำ
เล่นคาถาด้วย
ที่เดินไม่ได้ถ้ากูไปไม่หาจะเสกคาถาให้รักเพียงแต่กูมันกึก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 
ไประวังนะเฮ้ย ระวัง
ขอเธออย่าไปลองรักใครแล้วแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู นึกถึงแต่กู
ระวังระวัง
รักกูลองกู โอ้ เพียง จะเป่ากระหม่อมถ้าไม่ยอมสักทีระวังให้ดีนะที่พี่คาถาไม่ได้ไม่ไหวก็ต้องใช้วิชาจะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็เป่ากระหม่อม
โอ้โหหลบหลบไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ต้องพัชเยอปติเท
นี่สู้ โอ้โหหลบอีกแล้วโอ้โหเป็นไง
เยอ ปติเทเทคืออปติโทอปติคือ อะไรไม่ว่าอปติเทเวทมนต์เป่าเพลงสับสนร้องไห้คนนะโอ้
นี่เป็นไงเก่งนะ
ตบไปโดนเจอถีบสวน
ฟอร์ม นะเมื่อกี้หนูบอกว่าหนูไม่กล้าไงลูก
อ่า
อ๋อพอดีว่ามันเป็นการแสดง
ใครเป็นพยานให้กูด้วย เมื่อกี้ไม่กล้า
ครับ
มึงถีบกูนะฟอร์มเมื่อกี้
มันคือการแสดงไง
อ๋อ
โหแสดงรุนแรงไปนะบางทีน่ะโอ้ตายแล้ว
เออแสดง แล้วนาดหลับเหรอ
น้องเป็นเรืออ่อนมอนอ้ายบอกรักผู้ชายชั่ว ชัว ไม่ตื่นไม่เต้นทำเล่นตัวถ้าน้องไม่ชัวร์พี่คนเช้า ที่ไม่รับรักมันเพราะอะไร ไม่ชอบของง่ายหรือโง่ มาพูดหันหักเบลชักโมโห ทำไมเธอโง่งี่เง่า น้องเป็นเขาซ่าน้องฟอไม่สู้หดหัวเหมือนงูแมวเศร้า
น้องพี่นึก มานึกพี่เลน
เราชอบเขาไงต้องไกลๆหน่อย
มาชวนพี่เล่น หน้าโรง
ทำไม
หน้าโรงไม่เล่น คนเห็นกันโล่ง แน่จริงหลังโรง ไม่เล่าเอ้ย
เอ้ยเป็นกรเฉย
ฮะ ทำไมน้องก่อนนี้อ่ะ อยากได้เลย
หน้าโรงมาออดแถมยังมาอ่อน ลิเก เลิกก่อน ฟอร์มเอ
โอ้โหฟอง
เลิกสิเลิกเลิกสิตลก
า
จะเลิก
เลิกเลย
มึงจะยุให้เขาเลิกทำไมเรา
ฮะ
ยังไม่ถึง
ก็น้องร้องอย่างเงี้ย
เอา
ยังไงฉันก็ไม่กลับหรอกนะพี่เพราะยังไงวันนี้ฉันก็อยากได้พี่เป็น
จะกลับไม่กลับ จัดการโอ้ยโอ้โหตุ้ยท้องโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
จิบหายแล้ว
อ้อ
โอ้โห
โอ๊ย โอ้โห
โดนตุ้ยท้องครับท่านผู้ชม
โอ้โห
อย่าอ้อ
โอ้โห โอ้โหมีหัวมง
อ้อ อ้อ โอ๊ย
เฮ้ยระวังหัวแตก
โอ้
โอ้พี่แอ๊กพี่แอ๊ก
ฉันไม่ปล่อยให้พลาดหรอกแม่
โอ้โห
นานๆทีน้องฟองจะมา
โอ้
จะปล่อยได้ยังไงล่ะ
อย่า อย่า
อย่าไอ้นี่แก
โอ๊ย
ถ้าพงกหัวสู้
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
หัวอยู่นี่
อะไรพูดอะไรผมบอกหัวอะไรกูเห็นเขาอยู่เฉยๆ
ก็น่ะน้องพงกหัวบ่นอยู่อย่าพี่อย่าอย่างงี้
เออ
อย่า
เฉยๆนะ
นี่แกมาทำอะไรเนี่ยไม่ช่วยฉันเลยเนี่ยฮะ
ไม่รู้จักพี่ซะแล้วอะโถไอ้น้องเอ้ย
แหม
น้องฟองมาทั้งทีน้องเป็นจะปล่อยให้พลาดไปได้ยังไง
โอ้ยอย่าเลยพี่โอ้ยฉันขอ
พี่ไม่ได้อยากได้อะไรมากเลยฟอร์มวันนี้มันเป็นวันเกิดพี่
อะไรอ่ะ วันเกิด
พี่แค่อยากให้หนูเนี่ยช่วยอวยพรวันเกิดให้พี่เท่านั้น
อ๋
เฮ้ย
เอง
อ
จริงมั้ยเนี่ย
เออ
วัดโถพูดแต่แรกก็จบแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปเตรียมเตรียมเทียนให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรกัน
ฉันมีเค้กมา
อ่า
ฉันสั่งเค้กมาพิเศษเลย
อ๋อ
อ่า
อืม
เค้กของฉันคือหน้าสาหร่าย
หน้าตาลาย
หน้าสาหร่ายด้วยโอ้
สั่งพิเศษค่ะคุณแม่คะแล้วเค้กของหนูเนี่ยไม่ได้เรียบๆธรรมดานะคะฟูฟ่องเต็มเลยค่ะ
เออ เป็นไง โอ้โห
เค้กอะไรวะฟูฟัง
บอกเลยว่าสั่งพิเศษไม่ปล่อยให้ขาด
เออ
ไม่เอาเทียน
ไม่ไม ไม่เอาเพราะเหมือนว่าจะเจอแล้วพี่
เจอแล้ววะ
เจอเทียนแต่ดูเหมือนแล้วจะไม่ใช่เทียนวันเกิดด้วย
เทียนอะไรวะ
เทียนพรรษา
โอ้ย โอ้โห
ใช่หรือเปล่า
ทำไม
เขาเขาใช้เทียนภาษาจุดเหรอพี่
ไว้นี่ เทียนเทียนไข่ที่เขาจุดหน้าพระหรือเปล่าเล็กๆเนี่ย
เฮ้ย
มา
เฮ้ยเรามาด้วยกัน
เอาเหรอ
เออ
หยอกหยอก
พี่อย่างนี้แล้วมันต้องไม่ธรรมดา
เอาเอางี้วันเกิดใช่ไหมเดี๋ยวพี่ร้องเพลง
เออ
Happy Birthday ให้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่
เฮ้ย
เออ
ฉันเหนื่อยพอดีเลยฉันไม่ไหวแน่
เตรียมตัวรอเป่าเทียนเลย
ได้
เอาเลยนะเริ่มนะ
แล้วไหนเทียนล่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday อะไรอ่ะ
โอ้ Happy birthday birthday
มึงเฮ็ดอยู่นั่นยังไม่ปีสักที เออ
ก็ให้มีความสุขเยอะๆไง
ไม่ต้องแล้วไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวฉันจัดการเองดีนะมีแผนสองเตรียมมาอย่าไปไหนนะเดี๋ยวดีดให้แตก
เอา เอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ดีดขาให้แตก
อ๋อนี่จะทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรเนี่ย
ฮะ
จะทำอะไรเนี่ย
โอ้ พี่เดี๋ยวพี่คอยดูชนะฉันเตรียมพร้อมมาแล้วไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยแม่หนึ่งสองสามปุ๊บปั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 ๊บ
จิ้งจกตกคือ
เออ
อ๋อได้ได้ได้เอา
มึงไม่รู้จักกูซะแล้วกูเตรียมมาตั้งนานกว่าจะมาถึงงานเนี้ยเนี่ยงานเนี้ยนรกบอกไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะหนูเตรียมเจอน้องฟอร์มมาสองปีแล้วเอ้ยก็ต้องมาเต็มที่ซะหน่อยสิ
เออ เอาเลยน้องกูพร้อมแล้ว
เออกูก็พร้อมนะตอนเนี้ยเต็มที่เลยหนึ่งสองสามรออะไรนะคะ
มา
ไปแล้วไปแล้วหนีหนีหนี
โอ้
เดี๋ยวส่งไปที
เออ